ตอนที่ 75 ปกป้องคนใกล้ตัว ฝันไปเถอะซูตุ้ยนุ้ย คนพูดคือต้าอู่ซื่อ คิดจะแต่งเงินเก็บซื้อโลงศพของนางกับหลิวซาน นางเป็นคนแรกที่จะไม่เห็นด้วย ซูเสียวเสี่ยวยิ้มเรียบๆ ไม่เอาเงินเก็บซื้อโลงศพก็ได้ เช่นนั้นก็ต้องเอาของมีค่ามาค้ำ ของมีค่าหรือ นาหรือที่ดินหรือ ชาวนาในชนบทไม่มีนาไม่มีที่ก็เท่ากับจอกแหนไร้ราก ใครจะกล้าเอาสองสิ่งนี้ไปค้ำหนี้ ตอนนี้เองลูกสาวคนเล็กของบ้านใหญ่ก็ร้องสะอึกสะอื้นเดินมา นางเพิ่งตื่นต้าเหมยจือคนเดียวดูไม่ทัน นางจึงวิ่งออกมาจากในห้อง ท่านแม่ นางกางแขนเล็กๆออกหามารดา เสี่ยวอู่ซื่อกอดบุตรสาวไว้ในอ้อมอกอย่างแนบแน่น เหมยจือออกมาอุ้มน้องสาวแต่น้องสาวไม่ไปกับนางแววตาของต้าอู่ซื่อประกายวาบ นางบอกซูเสียวเสี่ยวว่า เด็กทั้งสองนี้ขายให้เจ้า ฝูงชนตกตะลึงหญิงชราคนนี้ถึงกับขายหลานสาวเพื่อเงิน หลิวผิงตกใจมาก ท่านแม่ ซูเสียวเสี่ยวทำหน้ารังเกียจพูดว่า เด็กสองคนนี้มีค่าอะไร เช่นนั้นเอาหลานชายเจ้ามาใช้แทน หนิวต้านตัวขาวขาวอ้วนอ้วนเห็นแก่เป็นเพื่อนบ้านติดกัน5 ตำลึงพอ ขายลูกชายข้าไม่ได้นะเจ้าคะ เหอซื่อกรีดร้องออกมาโดยไม่ต้องคิดหลิวต้านไม่ได้เป็นเพียงลูกหัวแก้วหัวแหวนของบ้านรอง แต่ยังเป็นแก้วตาดวงใจของหลิวซานและต้าอู่ซื่อด้วย อย่าว่าแต่เหอซื่อไม่เห็นด้วยผู้เฒ่าทั้งสองก็ทำใจไม่ได้เช่นกัน แต่เงินเก็บซื้อโลงศพที่นาหนิวต้านต้องเลือกสักอย่างมาค้ำหนี้ พูดให้ตรงก็คือขัดดอก ต่อให้ขายทั้งครอบครัวก็ยังไม่สามารถรวมกันได้48 ตำลึง เหอซื่อร้องให้พูดว่า ท่านแม่ ท่านพ่อ ให้พวกพี่ใหญ่ย้ายออกไปเถอะเจ้ากะ นี่ก็ไม่ใช่ของพวกเราแล้วทำไมเราต้องจ่ายคืนด้วย ซูเสียวเสี่ยวพูด เหอดูเจ้าพูดเข้าสิทำเหมือนพวกเขาไม่ได้หาเงินจุนเจือครอบครัวไม่ช่วยทำงานบ้านอย่างนั้นแหละ ประโยคเดียวทำเอาเหอซื่อหายใจไม่ออกค่าจ้างทั้งหมดของหลัวผิงมอบให้ต้าอู่ซื่อหมดแม่แท้ๆของเสี่ยวอู่ซื่อป่วย แม้แต่ไข่ไก่ไม่อนุญาตให้เสี่ยวอู่ซื่อเอากลับไปเยี่ยม เช่นนั้นแล้วทำไมหนี้ของหลิวผิงทั้งบ้านจะช่วยกันคืนไม่ได้ ป้าหลิวแท้เม็ดแตงพลางกล่าวว่า พี่ผิงอย่าแยกบ้านเลยให้คนในบ้านเจ้าช่วยกันคืนเถอะ ซูเสียวเสี่ยวพูดเรียบๆ พวกเจ้าไปคิดให้ดีแล้วกัน ไม่แยกบ้านก็ต้องช่วยกันจ่ายคืน หรือจะแยกบ้านแล้วให้สองคนนั้นจ่ายคืนเอง แยกบ้าน เหอซื่อกล่าว ท่านพ่อ ท่านแม่ ถ้าไม่แยกบ้านข้ากับหลิวอันก็อยู่ไม่ได้ พวกเราไม่อยู่แล้ว ริมฝีปากของต้าอู่ซื่อกระตุก นางก็อยากแยกเรือนเช่นกัน คราวนี้หลิวซานขี่หลังเสือจะลงก็ยากเขาเป็นคนพูดปฏิเสธการแยกบ้านออกมาเองแต่เงินที่หลิวผิงเป็นหนี้ก็เยอะเหลือเกินถ้าไม่แยกบ้านก็ต้องควักเงินให้หลิวผิงแต่เขาไม่อยากควักเงินและเงินที่จะควักออกมาก็ไม่พอด้วยป้าหลิวพูดอีกลุงหลิวถ้าไม่ไหวเจ้าก็แยกบ้านกันเถอะ ในหมู่บ้านมีสองแซ่ใหญ่ๆคือแซ่หลิวและแซ่อูคนสองแซ่นี้มีจำนวนมากที่สุดแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันและบ้างเป็นญาติห่างไกลเกิน5รุ่นหนึ่งแล้วตาเท่าหลี่มองซูเสียวเสี่ยวแบวแบ่งถอนหายใจหนึ่งครั้งเอ่ยกับหลิวซานว่าเหล่าหลิวแยกบ้านเถอะ เจ้าเองก็ลำบาก เรื่องราวดำเนินมาถึงจุดนี้เกินความคาดหมายของชาวบ้านไปไกลโขจริงๆหลิวผิงไม่อยากลากครอบครัวมาลำบากด้วยจึงเสนอเรื่องแยกบ้านเพียงแค่เรื่องจิตใจกตัญญูรู้คุณนี้ก็ไม่มีปากมากมาว่าเขาให้จมน้ำลายตายอีกแล้วตรงกันข้ามครอบครัวหลิวอันนิสัยไม่ค่อยดี ยังดีที่หลิวผิงเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวถึงแม้การเป็นหนี้จะไม่ถูกต้องแต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจนอกจากนี้ค่าจ้างทั้งหมดที่หาได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มอบให้กับครอบครัวของเขาหมดจะเอาเงินจากครอบครัวมาจ่ายหนี้บ้างมันไม่ควรหรือหลิวซานมีสีหน้าซับซ้อน หลี่เจิ้งเจ้าตัดสินใจเองเถิดหลี่เจิ้งพูดพลางมองซูเสียวเสี่ยวต้าอย่าไว้หน้าหลี่เจิ้งคนนี้หน่อยไม่ว่าใครจะใช้หนี้เจ้าก็ช่วยขยายเวลาสักหน่อยเถอะซูเสียวเสี่ยวพูดเนิบเนิบสบาขยายเวลาน่าขยายได้แต่ดอกเบี้ยไม่ลดนะ1วัน1ตำลึง8เหวิน ขมับของต้าอู่ซื่อเต้นตุบๆแยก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 บ้านหนี้สินมากมายขนาดนี้นางถึงตายแน่หลิวซานมองบ้านรองอีกครั้งพวกเจ้ายอมรับการแยกบ้านหรือไม่เหอซื่อมองสามีของตนปราดหนึ่งกัดฟันแยกบ้านเจ้ากะหลิวอันหลิวซานถามลูกชายคนเล็กหลิวอันหักใจกล่าวว่า ในเมื่อพี่ใหญ่กับซ้อใหญ่ยืนยันที่จะแยกครอบครัวเช่นนั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดขอรับหลิวซานกล่าวอย่างทอดถอนใจเช่นนั้นก็เชิญกัวหลี่เจิ้งเป็นพยาน แยกบ้านกันเขากล่าวกับหลิวผิงและเสี่ยวอู่ซื่อว่าข้าจะไม่แตะต้องเงินเก็บค่าทำศพของข้ากับแม่ของเจ้า ส่วนที่เหลือจะถูกแบ่งเป็นสองส่วนเท่ากัน พวกเจ้าบ้านใหญ่และบ้านรองแบ่งกันละครึ่งวิธีการแบ่งนี้ถือได้ว่าเป็นการดูแลบ้านแย่อย่างดีแล้วการไม่แต่เงินทำค่าทำศพเป็นกฎแต่เงินที่เหลือซึ่งเป็นค่าของผู้เฒ่าสองหนึ่งส่วนแบ่งให้ครอบครัวทั้งสองเท่าๆกันเท่ากับว่าหลิวซานได้สละส่วนของตัวเองกับต้าอู่ซื่อแล้ว หากเป็นเมื่อก่อนต้าอู่ซื่อไม่เห็นด้วยแน่แต่ตอนนี้นางกังวลแต่เรื่องกำจัดหนี้สิน48ตำลึงออกไปให้พ้นจึงได้แต่นิ่งอึ้งไม่พูดจาหลินซานกล่าวต่อครอบครัวเรามีที่ดินทั้งหมด5หมู่2 หมู่ทางทิศตะวันออกเป็นของพวกเจ้าหลิวอันอ้าปากนั่นเป็นพื้นที่2หมู่ที่สมบูรณ์ที่สุด เหอซื่อกลึงตาใส่เขาห้ามไม่ให้เขาพูดมิเช่นนั้นการแยกบ้านล้มเหลวขึ้นมาแล้วคราวนี้ใครจะใช้หนี้ล่ะหลิวซานกล่าวต่อที่ดินที่ดีที่สุดให้พวกเจ้าไปแล้วจะไม่แบ่งตัวเรือนอีกถ้าพวกเจ้าไม่มีที่อยู่จริงๆเจ้าก็ทำความสะอาดเรือนบรรพบุรุษที่อยู่ติดกับบ่อปลาก็ยังพออยู่ได้ เรือนของบรรพบุรุษที่ตกทอดมาก็ยกให้บ้านใหญ่ด้วยหลิวซานกล่าว หากยังมีอะไรไม่พอใจ ก็ฉวยโอกาสที่หลี่เจิ้งและชาวบ้านอยู่ด้วยรีบพูดออกมาหากพูดหลังจากแบ่งทรัพย์สินเสร็จแล้วจะถือว่าเป็นโมฆะไม่มีขอรับท่านพ่อขอบคุณมากขอรับหลิวผิงพาเสี่ยวอู่ซื่อไปขบหัวคำนับหลิวซานและต้าอู่ซื่อ พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะได้ส่วนแบ่งมากมายเช่นนี้เดิมทีนึกว่าจะถูกไล่ออกเงินอีแปะสักแดงเดียวก็ไม่ได้ ทั้งสองเตรียมใจรับผลที่เลวร้ายที่สุดเสี่ยวอู่ซื่อรู้ดีแก่ใจวันนี้หากไม่ใช่เพราะซูตุ้ยนุ้ยพวกเขาก็คงจะไม่ได้เงินแม้แต่ครึ่งอีแปะจริงๆขั้นตอนต่อไปคือการเขียนใบรับรองย้ายบ้านและธุระอื่นๆซูเสี่ยวเสี่ยวเป็นคนพาลย่อมไม่สามารถอยู่ช่วยเสี่ยวอู่ซื่อแล้ว นั่นจะเป็นการทำลายบุคลิกตัวร้ายแต่ว่าตอนที่นางกำลังกลับหลังหันนั้นเองหลี่เจิ้งก็เรียกนางเอาไว้ต้ายาข้าจำได้ว่าสามีของเจ้าเขียนหนังสือได้ให้เขามาช่วยสักประเดี๋ยวได้หรือไม่การแยกบ้านไม่สามารถแค่พูดปากเปล่าได้การโอนย้ายที่ดินและบ้านเรือนจำเป็นต้องไปจัดการที่ศาลาว่าการ นอกจากนี้รายละเอียดการแยกบ้านเป็นอย่างไรบ้างจะต้องเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาทในอนาคตก็ได้ซูเสียวเสี่ยวตอบตกลงอย่างมีน้ำใจครอบครัวซูเหล็กของเราเห็นแก่หน้าหลี่เจิ้งอยู่แล้วหลี่เจิ้งรู้สึกโล่งใจมากซูเสียวเสี่ยวไปหาเว่ยถิงและเล่าเรื่องที่บ้านใหญ่ตระกูลหลิวแยกบ้านได้สำเร็จ หลักๆคือจะอวดปัญญาอันหลักแหลมของตัวเองนางนั่งตรงข้ามกับเว่ยถิงข้อศอกเท้าโต๊ะสองมือเท้าคางและกล่าวด้วยสีหน้าท่าทางมีชีวิตชีวาเป็นอย่างไรข้าเก่งใช่ไหมเล่าข้าบอกแล้วว่าวิธีนี้ได้ผล นางหมายถึงเรื่องใช้สัญญากู้เงินปลอมช่วยในการแยกบ้าน เว่ยถิงหัวเราะเห่อๆกล่าวว่าเจ้าก็แค่หลอกให้ชาวบ้านเหล่านี้หวาดกลัวเท่านั้นหากนำลายนิ้วมือไปเปรียบเทียบที่ศาลาว่าการความแตกแน่ซูเสียวเสี่ยวทำเสียงเชิดแล้วว่าพูดว่าข้าพนันได้เลยว่าพวกเขาไม่ไปที่ศาลาว่าการหรอกอย่ามาล้อเล่นนางเอาชื่อเสินชวนออกมาอ้างแล้วมีชาวบ้านคนไหนคิดว่านางโกหกบ้าง ความรู้ของพวกชาวบ้านในหมู่บ้านก็ไม่ได้มากมายอะไรอยากได้หลักฐานจริงๆก็แค่ไปขอที่เสินชวนและเสินชวนไม่มีทางเปิดโปงนางแน่นอนเว่ยถิงเอากระดาษและพู่กันมาเริ่มเขียนรายละเอียดการแยกบ้านเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงเช่นนี้มาก่อนไม่สนใจชื่อเสียงของตัวเองเลยสักนิดเหมือนว่าใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง เรียกนางว่าคนพาล นางก็ทำตัวเป็นคนพาลเสียเลยแถมยังเป็นได้อย่างเมามันเกินหน้าเกินตาโง่หรือก็ไม่การออกโรงวันนี้ไม่ใช่แค่อาศัยปัญญาเล็กน้อย นางวิเคราะห์จิตใจผู้คนอย่างทะลุปรุโปร่งจะบอกว่านางเป็นคนฉลาดมีไหวพริบก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริง ไม่โง่หรือตัวนางยังมีจิตวิญญาณโง่ๆในการทำตัวเป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเพื่อผู้คนรอบข้างเขียนเสร็จหรือยังเขียนเสร็จแล้วข้าเอาไปนะซูเสียวเสี่ยวคว้าเอกสารบนโต๊ะสะบัดหน้าและเดินดุ่มๆออกไปไม่นานนักเด็กน้อยทั้งสามก็เดินมาหาพ่อของพวกเขา พวกเขาอยากให้พ่อเขียนตัวอักษรบนนิ้วมือของตัวเองเว่ยถิงมองนิ้วที่พันผ้าพันแผลเป็นทรงประจังของเด็กๆมุมปากก็กระตุกอย่างแรงทำไมไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นทำอะไรพวกเจ้าก็ต้องทำตามด้วยเขารู้อยู่แล้วว่าเจ้าสามแสบไม่ได้มีบาดแผลหากมีแผลนางต้องบอกแล้ว เขียนว่าอะไรหรือเขาถามไม่รู้เสี่ยวหูพูดเว่ยถิงครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วเขียนชื่อของทั้งสามคนบนผ้าก๊อซนั่นคือต้าหูเอ้อหูเสียวหูทั้งสามสะบัดหน้าและเดินดุ่มๆออกไปเว่ยถิงคนที่ศาลาว่าการกลับไปฉลองตรุษจีนกันหมดแล้วเอกสารจะต้องทำหลังปีใหม่ แต่เอกสารการแยกครอบครัวเขียนชัดเจนแจ่มแจ้งดีหลิวซานและหลิวผิงประทับลายนิ้วมือของพวกเขาขณะที่มีหลี่เจิ้งเป็นพยานเรื่องนี้ถือว่าเป็นอันยุติความบันเทิงจบลงแล้วชาวบ้านต่างแยกย้ายกลับบ้านหลิวผิงและเสี่ยวอู่ซื่อไม่โดนด่าแต่คนในครอบครัวหลิวกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมาย การแยกบ้านในอดีตไม่ว่าใครมีความผิดมากกว่าทุกคนแทบจะเอนเอียงไปทางครอบครัวเดิมฝ่ายเดียวคนที่ย้ายออกไปแล้วไม่โดนนินทาหลับๆก็มีเพียงหลิวผิงกับเสี่ยวอู่ซื่อนั้นแหละต้าอู่ซื่อและเหอซื่อจ้องเสี่ยวอู่ซื่อเขม็งกลัวว่านางจะเอาของอะไรไปจากเรือนอีกเสี่ยวอู่ซื่อไม่สามารถผลักตัวเองออกไปกล่าวขอบคุณซูเสี่ยวเสี่ยวได้ แต่นางได้กระซิบบอกหลิวผิงเรื่องที่ซูเสี่ยวเสี่ยวคอยช่วยเหลือตนในระยะนี้แล้วหลิวผิงฟังแล้วก็ตกใจมากเรื่องในวันนี้เขาพอจะคาดเดาสัญญาณบางอย่างได้แต่เขานึกไม่ถึงเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซูตุ้ยนุ้ยออกโรงช่วยนางนี่มันเหลือเชื่อจริงๆนี่คือซูตุ้ยนุ้ยจริงๆหรือนี่หญิงอันธพาลที่ชาวบ้านได้ยินชื่อก็ต่างหวาดกลัวไปสามบ้านแปดบ้านเสี่ยวอู่ซื่อกล่าวตุ้ยนุ้ยเป็นบุคคลที่มีค่ากับพวกเรามากต่อไปพวกเราจะต้องตอบแทนนางให้ดีหลิวผิงตบอกตัวเองเมียข้าเจ้าวางใจเถิดต่อให้ต้องเป็นวัวเป็นควายข้าก็จะต้องตอบแทนนาง ขณะนี้เองซูเสียวเสี่ยวไม่รู้เลยว่าคนที่ดูธรรมดาธรรมดาไม่โดดเด่นอย่างหลิวผิงจะโผล่ขึ้นมาในวันหนึ่งวันใดในอนาคตเพื่อตอบแทนน้ำใจที่นางเคยมอบให้ซูเสียวเสี่ยวกำลังหั่นเนื้อหมูแดดเดียวอยู่ในครัวเด็กน้อยทั้งสามยืนล้อมอยู่หน้าเต้าแต่ละคนถือเนื้อแดดเดียวมันวาวคนละชิ้นแล้วค่อยๆแทะคำเล็ก นางฮัมเพลงพื้นบ้านอย่างร่าเริงเด็กน้อยทั้งสามช่วยประกอบจังหวะกินไปพลางโยกหัวซ้ายทีขวาทีภาพที่เห็นนี้ช่างอบอุ่นหัวใจเว่ยถิงไม่เคยเห็นลูกทั้งสามดูมีความสุขขนาดนี้มาก่อนพวกเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากตั้งแต่เกิดมาหลังจากมาอาศัยอยู่บ้านซูเล็กแล้วดูเหมือนพวกเขาได้พบกับความมั่นคงที่หายไปนาน เมื่อซูเสียวเสี่ยวเงยหน้าขึ้นนางก็สบตากับเว่ยถิงพอดีนางกำลังจะเย้าแหย่เว่ยถิงสักสองสามคำแต่เว่ยถิงเอ่ยปากก่อนก็แค่ช่วยคนแยกบ้านมีความสุขขนาดนี้เชียวหรือซูเสียวเสี่ยวแค่นเสียงออกจมูกแล้วหันผักต่อเจ้าจะไปรู้อะไรนี่เรียกว่าการช่วยให้พนักงานคลายความกังวลย่า พนักงานของนางดูแลอยู่ใครคิดจะมารังแกไม่มีทางเสียละหยุดครู่หนึ่งซูเสียวเสี่ยวก็หรี่ตาลงเจ้ามาห้องครัวทำไมหรือช่วงนี้เดินโฉบไปมาให้ข้าเห็นหน้าบ่อยเชียวนะเว่ยถิงเจ้าคงชอบข้าเข้าแล้วกระมัง15รุ่นชาวจีนมีธรรมเนียมการไว้ทุกบรรพบุรุษเรียงจากใกล้ชิดผู้ตายมากไปจนใกล้ชิดน้อย2หมู่เป็นหน่วยของมาตราวัดพื้นที่ของจีน5หมู่มีพื้นที่ประมาณ 2.083 ไร่